สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีวันฝนตกจ้า โอเคแม่โจ้ขอหันกล้องแป๊บนึงนะคะ บรรยากาศ บรรยากาศฝนตก ค่ะพี่น้องกินน้ำเต้าหู้นำกันค่ะ ปาท่องโก๋ ท่องโก๋น้ำเต้าหู้ค่ะแซ่บๆ บรรยากาศ <chuckles> บ่ได้ลงคลิปจ้ะพี่น้องก็เลย ไลฟ์ม่วนๆเนาะจ้ะเนาะ ก็เกิดเปิดการมองเห็น <chuckles> ไว้พอได้ตื่มกันเนาะค่ะ สวัสดีค่ะบ้านไผ่ ขอบคุณหลายๆจ้า มาเด้อกินนั่นปาท่องโก๋นำข้อย บ้านไผ่เกษตรปลอดภัยขอบคุณค่ะ กินบ่ น้ำเต้าหู้ <chuckles> เอาผ้ามาปั่น ฝนตกค่ะทั้งวันเลย มันรินปรอยๆจ้ะ ฝนตกบ่จ้ะคุณบ้านไผ่ อืม สวัสดีครับแม่โจ้กินกินมาค่ะ ออกบ้านแล้วบ่ค่ะ อ๋อพาชมบรรยากาศก็จั่งซี้ล่ะค่ะ รถก็ไม่ได้เยอะมากมายเหมือนกรุงเทพนะจ๊ะก็พออยู่ได้ ฝนตกค่ะ เอาผ้ามาปั่นแล้วก็เย็นนี้ก็ว่าจะเดินทางกลับบ้านนอกคุณไผ่ กลับบ้านนอกนำกัน <laughs> สิกลับขอนแก่นค่ะหยุดยาวเนาะวันพ่อเนาะ บ้านผมฝนตกปรอยๆมาสองวันติดครับ แม่นจ้ะ อั่น อยู่นี่ก็ตกทุกมื้อจ้ะ ริน มันบ่แม่นแบบว่าตกแรงเดะจ้ะคุณไผ่ มันรินแบบว่า รินเพราะว่าคนเป็นหวัดเป็นไอนี่แหม นั่นล่ะ รินปรอยปรอยนั่นล่ะจ้ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่พี่หรูหรา ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมเด้อ กินน้ำเต้าหู้กับปลาตังโกจ้ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟจ้า อ่า คุณบ้านไผ่เกษตรปลอดภัยนะคะ ทักทายสวัสดีคุณหรูหราเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณนะคะ ทุกไลค์ทุกเลิฟ วันนี้ก็เป็นวันเกิดด้วยนะคะ วันเกิดแม่โจ้นี่แหละ ก็เลย มาไลฟ์เล่นๆ เพราะว่าวันนี้ไม่ได้ลงคลิปเนาะ วันศุกร์ก็พักวันหนึ่งค่ะ ให้เพื่อนๆดูคลิปเก่าๆไปก่อน <laughs> แต่ว่าคลิปช็อตก็ลงปกติเนาะจ้ะเนาะ <laughs> บ่ได้นอนดอกคุณไผเพราะว่า ตั้งแต่เตรียมของกลับบ้านเนาะค่ะเนาะ เตรียมมาทันแล้ว ก็คงออกบ้านประมาณสี่โมงเย็นแหละ เพราะว่า รอสามีเลิกงานแล้วก็ รอไปรับลูกเนาะค่ะ วันนี้เด็กก็เปิดเทอมปกติเนาะ รับลูกกลับมาก็ค่อยว่ากัน เอาของขึ้นรถเนาะค่ะเนาะ เอส บี ดี ครับแม่โจ้สวัสดีครับ โอ้ ขอบคุณหลายๆจ้ะคุณไทย ขอบคุณหลายๆเด้อ เสียงดังเนาะค่ะเนาะ มันรถวิ่งผ่านขอโทษขออภัยเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณค่ะคำอวยพรขอบคุณค่ะคุณไผ่ ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจค่ะ ทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้ะ ข้อยบ่เห็นเจ้าลงคลิปคุณไผ่เจ้าก็ลงได้ไหม จักสิไปเบิ่งหยังให้เนาะ <laughs> ถ้าดูก็ดูคลิปช็อตให้แล้วคลิปยาวไม่ค่อยลงไหม น้องกรณ์สวัสดีจ้า คุณไผ่ฝากช่องน้องกรณ์ด้วยเด้อ น้องกรณ์แม่โจ้สวัสดีค่ะว่าซั่นน้องกรณ์ฝากช่องเอ่อคุณบ้านไผ่ด้วยนะสี่หกแปดบ้านไผ่เกษตรปลอดภัยเนาะจ้ะเนาะ เอ่อเพิ่นเฮ็ดสวนไผ่เนาะจ้ะเนาะช่องเราเนาะ <laughs> ยินดีด้วยค่ะห้าพันซับ <laughs> ก่อนยังว่าพี่ยังว่าได้ได้ใส่วันเกิดพี่ยังว่า เออ ขอบคุณหลายๆจ้ะน้องกรณ์ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณน้องกรณ์นะคะ น้องสาวที่น่ารักคำแนะนำดีๆด้วยเนาะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องที่บ่ถิ่มบ่ปากันเนาะจ้ะเนาะ ครับผมคุณกรณ์เนาะค่ะจาก คุณมั่นไผ่เกษตรปลอดภัยจ้า อ่า ฝากน้องสาวข้อยแหน่เด้อคุณไผ่ อืม เลาก็เฮ็ด ช่องใหม่เวลาเลาครบไว เลาครบก่อนข้อยอีก อืม เลาผ่านแต่เมษาเนาะ แต่ว่าช่องน้องก็สองพันซับอยู่เนาะค่ะเนาะ ก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้กันแหน่เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะน้องกรณ์ น้องกรณ์บอกว่าสวัสดีคุณพี่บ้านไผ่ มันอยู่หน้าถนนน้องกรณ์ พี่ก็เลย นั่นล่ะ มันก็จะเสียงดังแหน่เด้อ ขอโทษขออภัยเนาะจ้ะ น้องกรณ์บอกว่า อั่น ได้ใส่วันเกิดพอดีเนาะ แม่นจ้ะ เป็นแบบของขวัญวันเกิดชิ้นใหญ่เลยน้องกรณ์ <laughs> อั่น สามีว่าสิพาเดินทางมื้อแลงนี่ล่ะหนู รับลูกมาแล้วก็สิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะ ก็สิสี่โมงเย็นพู้นล่ะ สิได้ออกบ้าน แต่ว่าแม่โจ้เคยไปช่วงนั้นเนาะ ออกบ้านสี่โมงเย็นไปฮอดบ้านเราแหมน้องกรณ์ก็ตีหนึ่ง อืม รถมันเยอะช่วงวันศุกร์เนาะ ศุกร์ก็จะหยุดยาวเสาร์อาทิตย์คนก็กลับบ้านด้วยอะไรด้วย แล้วก็พอไปถึงเขาปักธงชัยเนาะ บ้านเราอยู่โคราชน่ะ อยู่โซนอีสานมันต้องผ่านปักธงชัยอยู่แล้วเนาะ อุ๊ย ลูกพี่ใหญ่เยอะมาก คืนวันศุกร์อะ เยอะมาก อืม นั่นแหละ สองผัวเมียก็ตาไม่ค่อยดีด้วยแหละ ก็ค่อยๆไปเอาเนาะ นั่นแหละ ขอบคุณจ้า ขอบคุณน้องกรณ์นะคะ สติกเกอร์ พี่ไลฟ์บ่โดนดอกน้องกรณ์ พี่ก็ไลฟ์เปิดการมองเห็นซื่อๆมื้อนี้พี่บ่ลงคลิปเดะมื้อนี้ พี่ลงแต่คลิปช็อต <laughs> คลิปช็อตปังเราทำยังไงก็ได้เนาะกรณ์ ถ้าคลิปช็อตปังเรานอนเล่นอยู่ก็ได้ <laughs> แม่นบ่ เดินทางปลอดภัยค่ะ ขอบคุณจ้า น้องกรณ์ขอบคุณหลายๆเด้อ กินข้าวเที่ยงแล้วบ่ คุณไผ่ขอบคุณเด้อจ้า ขอบคุณคุณไผ่นะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟจ้า น้องกรณ์ด้วย แล้วก็คุณหรูหรานะคะ หัวเราะหยังก่อน <laughs> สติกเกอร์หัวเราะ <laughs> กินนั่นปาท่องโก๋นำพี่บ่ อืม ปาท่องโก๋ รองท้องไว้นะ <laughs> เอาเสื้อผ้ามาอบแห้งเพราะว่าฝนตกทั้งวันเนาะ เพราะว่าเราจะเดินทางเราก็เลยต้อง เราก็พับใส่กล่องใส่อะไรเนาะ ใส่กระโปรงกระเป๋า ยังจัดของบ่แล้วเดะว่าสิกลับบ้านอย่างนี้ ไอ้เคนหวัดดีจ้า ไอ้เคนขอบคุณหลายๆ เอา โอ๊ย ข้อยไปกดหยังเจ้าไอ้เคนข้อยขอโทษ ไหนคะ
เล่นเล่นนี้เขาไม่ได้ไปเล่นนั่นเลย
อ๋อค่ะห้าเหรียญ
ไปบ้านนี้ครับ
เออใช้ในนั้นแหละค่ะไปหยอดเลยหยอดแล้วก็กดสีเขียว
เราแล้วนี่อ่ะ
ไปถามคนนั้นค่ะพี่เขาเป็น
เอาละ
ขอบคุณค่ะไอ้เคนโอ้ขอยไปกดอีหยังขอโทษเด้อไอ้เคน <laughs> ข้อยว่าสิกดประแจออกไงอืม น้องกรก็ทักทายพี่เคนเด้อจ้ะเอาประแจออกซื่อๆดอกไอ้เคนข้อยไปกดผิดใครอยู่บ่ได้กดซ้อน บ่ได้ไล่โดนงึงงัก ไอ้เคนว่าน้องกรสบายดีเนาะจ้ะขอบคุณหลายๆจ้ะไอ้เคน ขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟ ใช่ๆน้องกรพี่สิเอาประแจไงเพราะว่า เอาประแจออกมันก็มันก็ดีอย่างหนึ่งเนาะ พอดีว่าบ่ให้ระบบเพิ่นเห็นเออให้เหรียญเราเข้า อยากกินหอยเกาะบ้านน้องกรแน่หัวเราะหยังน้อบาด <laughs> มามาพี่เคนน้องกรมาเนาะจ้ะขอบคุณหลายๆจ้า ขอบคุณอ้ายเคนดงนาว่าขอบคุณน้องกรขอบคุณคุณไผ่นะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟ นั่นแหละค่ะ คนดูแล พี่เคนลูกค้าตัดผมเมื่อวานค่ะ <laughs> เอาเล่าไลฟ์สดติน้องกรพี่คือบ่เห็นไอ้เคนเล่าไลฟ์สด ลูกค้าเราหลายหลายตัว ขอบคุณหลายๆจ้าทุกไลค์ทุกเลิฟ แม่โจ้ขออีกสี่นาทีแล้วจ้ะเด้อ น้องกรสี่นาทีเนาะให้มันสิบห้าซะเนาะพอดี ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลย ลมอิหยังหอบมาเหรอน้องกร ลมอิหยังหอบไอ้เคนมา สงสัยตามน้องกรมาเหรอวะ <laughs> ก่อนไปย้อนหลังให้ค่ะซักผ้าไปนำฟังพี่เคนไปด้วย <laughs> <laughs> เจ้านี่เนาะ <laughs> ไปอ่านกิน <laughs> ไปอ่านกินลูกค้าไอ้เคนแล้วเด้อน้องกรว่าหัวเราะมาพร้อม <laughs> ลมซา ลมซาติไอ้เคนลมหรือฝน อยู่นี่ฝนตกทุกมื้อค่ะ แต่ว่า ตกรินๆเนาะบ่ได้ตกเป็นน้ำเป็นตอนแหม อืม ตอนเย็นใครยังไม่นอนนะคะ มาเป็นเพื่อนแม่โจ้เดี๋ยวจะเดินทางตอนเย็นนี้นะคะ ฮอดบ้านเราขอนแก่นก็สิประมาณตีหนึ่งนี่ล่ะเนาะจ้ะ ออกเดินทางสี่โมงเย็นน่ะ แต่พยายามบ่ให้เกินสี่โมงครึ่งล้อหมุนน่ะ ไปฮอดบ้านก็เที่ยงคืนตีหนึ่งแหละเนาะค่ะ ไปแล้วก็นอนพอดี อ้ายเคนว่า <chuckles> หล่อบ่พะนะว่า สู้บ่าวก๋อได้บ่ดอกพะนะว่าอ้ายเคนว่า <chuckles> อย่าแซวเด้อ อย่าแซวน้องกรเด้อ เดี๋ยวลอยเด้ออ้ายเคน แม่โจ้ก็ มาไลฟ์ม่วนม่วนซื่อซื่อดอกอ้ายเคน พอดีว่ามื้อนี้ อั่น แม่โจ้จะบ่ลงคลิปเนาะจ้ะเนาะ นั่นล่ะ พอดีได้ห้าพันซับด้วยก็เลยมาไลฟ์ขอบคุณเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเนาะค่ะที่ อ่า ส่งกำลังแรงใจแล้วก็มาช่วยซับช่วย อ่า เติมกำลังใจให้กันเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลาย ๆ จ้า ขอบคุณหลาย ๆ เด้อ ขออีก อืม ขออีกหนึ่งนาทีจ้าพี่น้อง ขออีกหนึ่งนาทีจ้า บ่าวก๋อเห็นกันทุกวันพี่เคน <laughs> น้องกรเจ้าก็ได้ <chuckles> ขอบคุณหลาย ๆ น้องกรที่มาเติมกำลังใจ <laughs> ขอบคุณสติกเกอร์จ้าอ้ายเคน ขอบคุณหลาย ๆ เด้อ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟจ้า เดี๋ยวแม่โจ้ก็สิกลับไปหาให้ครบซุผู้ซุคนเด้อจ้าเด้อ ต้องหาอะไรแปลกแปลกตาดูจ้า น้องกรมาหัวเราะมาเนาะค่ะเนาะ สิบห้านาทีแล้ว บัดทีนี้ก็สิขอลงเวทีนะจ๊ะ ขอบคุณไอ้เคนเด้อจ้าที่เข้ามาส่งกำลังใจ ขอบคุณน้องกรสาวกอ Channel ขอบคุณบ้านไผ่เกษตรปลอดภัยด้วยนะจ๊ะ เขาไปไสล่ะหนู ฮะ พ่อบ้านเข้าสวนบ่ <laughs> ไอ้เคนก็หัวเราะเนาะจ้ะ ไอ้เคนเดี๋ยวแม่โจ้ไปเยี่ยมบ้านเด้อน้องกรด้วยนะคะ คุณเกษตรปลอดภัยด้วยนะจ๊ะขอบคุณทุกไลค์ทุก love โอ้ยสิบหกนาทีแล้ว ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะโอเคเนาะจ้ะเดี๋ยว แม่โจ้จะไปเยี่ยมบ้านเนาะค่ะเนาะขอบคุณมากๆนะคะ แม่นจ้ะบ้านใกล้กันตั่ว อันน้องกรเลาอยู่กระนวนเป็นเป็นหมู่บ้านเดียวกันกับอ่าสามีแม่โจ้แหมจ้ะไอ้เคนอาเลาอยู่ขอนแก่นคือกัน ขอบคุณหลายๆจ้า เดี๋ยวอั่น สิไปเยี่ยมบ้านอ้ายเคนเดี๋ยวสิไปตามหลังให้แล้วก็สิไปเบิ่งคลิปให้นำเด้อ เพราะว่าอั่นมื้อเจ้าก็สิเตรียมของกลับบ้านเนาะค่ะมื้อนี้เนาะเทิงฝนตกนำก็เลยเอาผ้ามาอบซั้นเดะจ้ะ ฝนตกทุกมื้อมันก็เลยผ้ามันอยากเป็นนี่อยู่ก็เลย ว่าอบเอาเนาะมันก็ใส่ได้เลยบ่ต้องมาตากอีก โอเคน้องกร ได้เวลาแล้วเดี๋ยวแม่โจ้ลงก่อนเด้อ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณมากๆเลย จะลงแล้วจะลงเวทีแล้ว อ๋อสติกเกอร์บ๊ายบายนะน้องกร โอเคเดี๋ยวแม่โจ้ตามไปเด้อขอบคุณหลายๆจ้าน้องกรด้วยนะคะ คุณบ้านไผ่เกษตรปลอดภัยแล้วก็ อ่า ดวงตาลมโบนพี่น้องที่น่ารักทุกคนทุกท่านจ้า ขอบคุณมากๆเด้อ ให้ฮักแม่โจ้น้อยๆฮักกันนานๆเด้อจ้าพี่น้องจ้าขอบคุณหลายๆน้องกรบ๊ายบาย ไอ้เคนแม่โจ้ไปแล้วเด้อเดี๋ยวตามไปนะคะ เดี๋ยวไปเที่ยวบ้านขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุก love ขอบคุณพี่ๆน้องๆที่เข้ามารับชมย้อนหลังนำเด้อจ้าเด้อ ให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะร่ำรวยเงินทองคิดสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการจ้าบ๊ายบายจ้า ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีจ้าบ๊ายบาย